กินปลาทอดคือเก่าค่ะมื้อนี้กินปลาทอดปลานา กินปลาทอดปลานามื้อนี้หอมหอม แซ่บเด้อค่ะปลาหน้าบ้านเฮานี่ อร่อยอร่อย สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะวันนี้วันอาทิตย์ เป็นเมนูวันอาทิตย์สวัสดีตอนเช้าค่ะบ่เช้าปานใดดอกสายแล้ว กินข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้มีลาบปลาดุก มื้อนี้มีทอดปลาค่ะเป็นทอดปลาหน้าเอามาจากบ้านคือเก่าละค่ะ แล้วก็มีปลาดุกย่างนำ มีซุปขนุนหรือว่าซุปบักหมี่บ้านเฮามีหน่อไม้เนาะค่ะหน่อไม้สดต้มค่ะ ต้มจิ้ม จิ้มกับไอ้ลาบปลาดุก มีผักมีมะเขือค่ะมะเขือม่วงเนาะค่ะมะเขือเขาเอิ้นมะเขืออีหยังเนาะหน่วยม่วงถ้าเป็นสีเขียวเขาสิเอิ้นมะเขือตอแหลเนาะ กระถินนี่เฮาเก็บจากต้น ผลไม้มีอะโวคาโดมีส้มลูกหนึ่งค่ะซ้ำนี้แหละค่ะกินข้าวกล่องในวันอาทิตย์ทักทายเพื่อนๆผู้ใดอยู่ยุโรปอเมริกา กินข้าวเฝ้าลูกสาวอยากออกข้างนอกเมืองเพิ่นเห็นนกเพิ่นฮ้องแอ๊กแอ๊กเนี่ยนะ เสียงบ่มีดอกฮ้องแค่นี้นะเสียงมีแค่นี้แหละ กินข้าวนำกันค่ะมื้อนี้ลาบปลาดุกมาเด้อผู้ใดอยู่ยุโรปอเมริกา ผู้ใดชอบกินอาหารอีสานประมาณนี้แหละค่ะอาหารอีสานเฮา กินข้าวกล่องค่ะ ปลาดุกบ้านเฮาปลาดุกนาค่ะทอดกรอบๆ หน่อไม้นี่ก็แซ่บแซ่บค่ะหน่อไม้สดเอามาต้มแจ่ว อืม หน่อไม้บ้านเฮา ลมวีวีคือลมหนาว คือลมหนาวคือ อากาศหนาวสิมาแล้ว มือเริ่มแตกแล้ว มะเขือนี่กรอบกรอบค่ะ หน่อไม้นี่มันเป็นหน่อไม้ป่าคือไดดอกมันแซ่บแซ่บคือหน่อไม้สมัยก่อนน่ะ อาหารบ้านเฮาครบทุกอย่างเลยค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็ปลูกใส่กระถาง เก็บกินซุมื้อต้นเดียวเลยค่ะ ใส่กระถางกระถางก็บ่ใหญ่แต่ว่าออกลูกดีดีเพราะว่าเฮาน้ำหมัก รด กระถินรดด้วยน้ำหมัก ออกดอกออกลูกดี ออกฝักให้เฮากิน กินบ่ทันก็ปล่อยให้มันเป็นฝักแก่ ปลาดุกนาโตบ่ใหญ่ปีนี้มันแล้งค่ะปลาดุกมันก็เลยโตน้อย ลาบปลาดุกนี่ก็แซ่บนะ ลาบปลาดุกย่างปลาดุก ลูกน้อยๆเขาเอิ้นมะเขือตอแหล จะอ่อนยี่ค่ะมันอ่อน เจริญอาหารในอาหารแบบนี้ อาหารบ้านเฮาแบบนี้ กินข้าวก็ได้หลาย ปลาดุกย่างค่ะ ปลาดุกย่างมัก มักไอ้นั่นอะ มักกระเทียมกับตะไคร้ตำ ตำแล้วก็เอามาหมักปลาดุกเราไปย่าง ปรุงด้วยซอส มันสิหอมตะไคร้ค่ะ แซ่บหอมดี บ่ต้องกินกับแจ่วก็แซ่บเพราะเราปรุงรสแล้ว ปรุงรสโดยหมักโดยกระเทียมพริกไทยเหรอ กินกับข้าวเลยมากินกับลาบกับป่นจั่งซี้แซ่บเบิด บางคนเขาเจ้าย่างเกลือย่างเกลือก็แซ่บไปอีกแบบนึงนะ อะโวคาโดนี่สิเบิดกินแล้วค่ะ สิวายแล้ว ช่วงนี้ สิบ่มีแล้ว หน้าไม่สวยไม่งามเลยไม่อยากออกกล้อง ออกป้องกล้องไปเขาก็ว่าแต่ผู้เฒ่าเนาะ ชมแต่เมนูกับข้าวนี่ก็พอแล้ว ช่องคนสวยคนงามก็สิเห็นตั้งแต่คนสวยคนงามเนาะ ช่องผู้เฒ่าก็สิเห็นแต่อาหารการกินจั่งซี้แหล้ว กับข้าวบ้านเฮาแซ่บๆจั่งซี้ อยากมีหมู่มานั่งกินนำกันค่ะ กินคนเดียวกันให้คิดฮอดอยู่เด้อค่ะ แต่ละคน แต่ของแซ่บๆนัวๆ อาหารไทยอาหารฝรั่ง มันสิออกมันๆเนาะ เวลากินกับสู่ของบ้านเฮาบ่ได้ดอกค่ะ ที่เฮ็ดไปก็เป็นเมนูอาหารไทยแหน่อาหารอีสานแหน่ อาหารลาวอีสานแหน่ ปะปนกันไป ถ้าเป็นอาหารบ้านเฮาก็สิมาวิวให้เบิ่งจั่งซี้แหละเนาะค่ะเพราะว่าหลายแต่คนอีสานเฮามาวิวให้เบิ่งเวลากิน แต่ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกกล้องค่ะ ช่วงนี้งานหลายเมื่อย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ก็เมื่อยครับถ่ายคลิปแหน่ตัดคลิปแหน่ก็เบิดเวลาไปแล้ว ไปแล้วค่ะจบคลิปแค่นี้แหละค่ะขอบคุณหลายๆก็มาติดตาม คลิปมันยาวแล้วเนาะค่ะบ่อยากเฮ็ดยาวเดี๋ยวคนสิเบื่อรำคาญ ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ